สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนะครับเครื่องซักผ้าที่เป็น IoT นะที่สามารถสั่งงานได้ผ่านสมาร์ทโฟนด้วยนะคือตัวนี้เลยเป็นเครื่องของ TOSHIBA นะครับที่เป็นรุ่น TWD-T ยี่สิบห้า บี ยู หนึ่ง หนึ่ง ห้า MWT นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับตอนผมชอบมากๆเลยครับเมื่อเปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันมันเป็นยังไง นี่ทุกคนมาดูเดี๋ยวผมจะกดเปิดเครื่องแล้ว ดูหน้าจอของมันทุกคนอันนี้เป็นแบบสัมผัสด้วยนะนี่ มีโหมดต่างๆด้วยจะ speed อุณหภูมิ steam นะฮะ dry Aroma อันนี้คือมีหมดเลยหน้าจอแถมมีสีสันสวยสดใสด้วยแล้วก็นี่เลยถัดมาเป็นโหมดซักผ้าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าซักผ้าฝ้ายซักด่วนสิบสองนาทีอบไอน้ำฆ่าเชื้อนะครับซักและอบอบเท่านั้นนะขนสัตว์ดาวน์โหลดโปรแกรมการซักตัวนี้มันมีอันนี้ด้วยนะการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนเดี๋ยวค่อยไปดูกันดีกว่าแล้วต่อไปมาดูฝั่งนี้กันทำความสะอาดถังตัวนี้สามารถทำความสะอาดถังได้ด้วยนะครับปั่นเท่านั้นผ้าปูที่นอนผ้าเบาบางนะครับอันนี้ก็มีแล้วก็มี color ตัวนี้นะครับที่ซักถนอมสีนะครับที่ทำให้สีของเราอ่าซีดน้อยลงนะครับแล้วก็สามารถลดปัญหาของสีผ้าตกได้ด้วยนะครับและอันนี้ผ้าขาวนะครับแล้วก็มีการซักส่งแบบสี่สิบห้านาทีด้วยเรามาดูอันนี้กันต่อนะครับนี่อันนี้โหมดอโรมานะครับที่แนะนำมาเลยนะฮะอันนี้คือกดเพียงครั้งเดียวนะครับอันนี้คือจะทำให้มีความกลิ่นหอมที่นานขึ้นนะครับยาวนานเป็นพิเศษด้วยนะครับนี่เขาก็จะบอกนี่เพิ่มความหอมเติมน้ำยาอัตโนมัติอบแห้งความเร็วในการปั่นอุณหภูมิอบไอน้ำนะฮะก็มันมีภาษาไทยด้วยก็ไม่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วมีอย่างหนึ่งครับเมื่อเราเลือกโหมดต่างๆของฝั่งทางนี้นะครับอันนี้คือผ้าฝ้ายนะครับผมเลือกผ้าฝ้ายไฟก็จะติดค่อนข้างหมดนะแล้วก็ต่อไปผมเลือกจะเลือกซักด่วนสิบสองนาทีนะ เนี่ยไฟของตัวอบไอน้ำกับตัวเพิ่มความหอมก็จะหายไปนะครับเดี๋ยวเราผมลองหมุนไปทีหนึ่งอันนี้เป็นการอบไอน้ำฆ่าเชื้อเนี่ยก็จะขึ้นมา และอบซักและอบ ก็เวลาเราใช้โหมดต่างๆนะครับมันก็จะบอกด้วยว่ามันใช้อะไรบ้างนะฮะและทุกคนดูนี่นี่อันนี้คือช่องใส่ผ้านะครับที่เขาทำมากว้างขึ้นนะที่มีขนาดถึงสามหกห้ามิลลิเมตรเลยนะครับคือกว้างมากๆนะครับนี่เดี๋ยวดูข้างในจริงๆตัวนี้นะครับมีระบบที่เรียกว่า The GREATWAVES สองจุดศูนย์ นะที่ให้พลังงานน้ำได้ถึงห้ารูปแบบเลยแล้วก็ช่วยประหยัดไฟประหยัดน้ำนะครับแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยนะครับและขนาดถังของตัวนี้ครับมีขนาด สิบจุดห้า กิโลนะครับนี่สามารถมันมันจะมีบอกไว้หมดเลยนะครับแล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอันนี้สามารถรับประกันมอเตอร์สิบเดือนไม่ใช่อันนี้สามารถรับประกันมอเตอร์ได้ถึงสิบปีนะครับแล้วก็รับประกันสินค้าได้ถึงสองปีเลยทีเดียวค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็นานมากๆเลยที่ผมคิดว่ามันเจ๋งมากๆเลยครับตัวนี้มี AI Smart ด้วยที่สามารถสั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันของ T Smart App เอ่อ T Smart Drive ด้วยนะครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันกันนะครับตัวตัวนี้เป็น จะใช้ของตัว T Smart Light ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูเลย และนี่คือหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ ที่เชื่อมต่อกับตัวเครื่องซักผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่ครับ มันก็จะขึ้นบอกมาเลยนะครับ ก็ในแอปพลิเคชันก็จะมีโหมด standby นะครับ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆนะครับ อันนี้มันขึ้นแค่ สี่ อันใช่ไหมแล้วก็ไปกดที่ more ได้นี่ครับ มันก็จะขึ้นครบทั้งหมดเลย ตัวนี้นะครับสามารถสั่งปิดได้นะครับ แล้วก็กดเริ่มได้ แล้วก็ยังมีการตั้งเวลาด้วย อันนี้เห็นไหมครับว่ายังสามารถสั่งงานอะไรไม่ได้ สั่งงานอะไรไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าอ่าเมื่อต้องการรีโมทคอนโทรลนะครับ ให้ไปกดที่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะบอก นี่เราก็มากดที่ตรงเติมน้ำมัน เออเติมน้ำน้ำยาอัตโนมัติตรงนี้ค้างไว้นะฮะ ปึ๊บ นี่แล้วมันจะขึ้นสัญลักษณ์ล็อกตรงนี้แปลว่าเราไม่สามารถเปิดตรงฝาได้แล้ว นี่เปิดไม่ได้เลย มันล็อกไว้แล้วนะครับ เราถึงจะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาลองดู ตอนนี้เป็นอยู่ในโหมดของผ้าฝ้ายใช่ไหม เราจะลองดูกัน ทักเดือนสิบสองนาที อ่ะ นี่ทีนี้เราสามารถสั่งงานได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหนเราก็สามารถสั่งได้เลย นี่ เป็นไง แล้วก็ยังสามารถตั้งเวลาได้ด้วยว่าจะให้ซักตอนกี่โมงวันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นะครับ นี่สามารถสั่งงานได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องซักผ้าตัวนี้ผ่านแอปพลิเคชันของ T Smart Light ของ ทาง TOSHIBA นี้นะครับ อันนี้คือเจ๋งมากๆเลยนะ เพราะเวลาเราควบคุมผ่านแอปพลิเคชันแล้วอะเครื่องตัวนี้จำเป็นต้องล็อกไว้ เพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะมาเปิดเครื่องซักผ้าของเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นการป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยนะฮะ แอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ สามารถสั่งปิดเครื่องได้นะ เดี๋ยวผมจะลองสั่งปิดเครื่องดูนะ นี่ปึ๊บ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาว่า อ่า you confirm ไหม confirm ก็กดเลย เดี๋ยวผมจะกดนะ ปึ๊บ เรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้น off แล้วนะครับ เมื่อกี้แล้วก็ทางแอปพลิเคชันนี่มันก็จะขึ้น อ่า power off นะ เดี๋ยวผมจะลองกดเปิดดูนะ ตัวนี้ไม่สามารถสั่งเปิดที่แอปพลิเคชันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากดเปิดด้วยกัน ผมกดเปิดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูที่แอปพลิเคชันว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้เร็วขนาดไหน นะถือว่าเร็วนะครับผมว่า เพราะว่ามันน่าจะประมาณไม่ถึง สิบ วินาทีก็สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้แล้วสำหรับตัวแอปพลิเคชันนะครับก็จะประมาณนี้ เป็นไงครับสำหรับตัวนี้นะฮะผมชอบเลยคือการสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟนนะครับที่สามารถควบคุมการทำงานทั้งหมดเกือบทั้งหมดทั้งหมดได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับโหมดต่างๆนะครับการปิดเครื่องการตั้งเวลาล่วงหน้าว่าเราอยากให้มันทำงานช่วงเวลาไหนนะครับแล้วก็อยู่ที่ไหนเราก็สามารถสั่งงานมันได้คืออันนี้ผมว่ามันเจ๋งมากๆเลยสำหรับคนในยุคนี้ที่เป็น IoT นะฮะคือหลายๆอย่างที่สามารถควบคุมผ่านสมาร์ทโฟนได้แล้วและเครื่องซักผ้าก็เป็นอีกเครื่องนึงผมว่าก็ค่อนข้างสะดวกดีเหมือนกันนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันและผมมีอะไรมารีวิวมาแนะนำให้อีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะก็วันนี้สวัสดีครับ